ดร.วีระ แข็งกสิการ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายศุภกร รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท โตโยต้ามอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด ร่วมเปิดโครงการประกวดวาดภาพระบายสีโตโยต้ารถยนต์ในฝัน โตโยต้าดรีมคาร์อาร์ตคอนเทสต์ 2025 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หวังให้เด็กและเยาวชนได้พัฒนาความรู้ความสามารถ ทักษะทางด้านศิลปะ การประกวดในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดรถยนต์ในฝัน ที่นอกจากจะให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกทางด้านจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์อย่างเป็นอิสระ ยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดความสนใจในเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตอีกด้วย นอกจากนี้ผลงานของผู้ชนะเลิศจะถูกส่งเข้าร่วมประกวดโตโยต้าดรีมคาร์อาร์ตคอนเทสต์ ณ ประเทศญี่ปุ่น เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2568
ก็แน่นอนนะครับทางโตโยต้าเองก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนนะครับ ซึ่งในอนาคตเขาจะเป็นกำลังหลักสำคัญในการที่จะพัฒนา ประเทศต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่ากิจกรรมทางด้านศิลปะเนี่ยก็เป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่จะสามารถส่งเสริมศักยภาพของเด็กๆและเยาวชนนะครับ ให้ มีการพัฒนาเรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็คาดหวังว่าน้องๆเหล่านี้นะครับ เติบโตขึ้นไปก็จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปครับ อย่างปีที่ผ่านมาก็ 4,000 กว่า 4,500 ผลงานนะครับ ที่น้องๆและเยาวชนส่งมาจากทั่วประเทศครับปีนี้ตัวกิจกรรมเองนะครับ เราก็มีทั้ง ที่เป็น School Art Camp นะครับ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมในโรงเรียนภาครัฐ โรงเรียนเอกชนนะครับ แล้วก็รวมถึงผู้แทนจำหน่ายที่โชว์รูมผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ก็เราก็มีกิจกรรมให้น้องๆเข้ามาได้ร่วมกิจกรรมร่วมกันครับ จริงๆ กิจกรรมของ โตโยต้าทั้งหมดเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากน้องๆที่ชื่นชอบทางด้านศิลปะนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมกับ Toyota Dream Car Art Contest แล้วเนี่ยน้องๆที่ชื่นชอบทางด้านกีฬานะครับ เราก็มีกิจกรรมToyota Junior Football Clinic นะครับ ที่ให้น้องๆสามารถเข้ามาแสดงความสามารถทางด้านกีฬาได้ด้วยนะครับ กีฬาฟุตบอล อีกอันหนึ่งก็จะเป็น e-motorsport นะครับ ที่ น้องๆที่ชื่นชอบ กิจกรรม e-motorsport นะครับ ก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ จริงๆ พูดได้ว่า Toyota เนี่ยมีกิจกรรมที่ครอบคลุมนะครับ ความสนใจของน้องๆเยาวชนในทุกๆกิจกรรมรวมถึงทุกๆระดับอายุเลยนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เรื่องของการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ของน้องๆเยาวชน รวมถึงการพัฒนา ศักยภาพนะครับของเยาวชนไทยน่าจะเป็นวัตถุประสงค์หลักของโตโยต้าเลยนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับน้องๆเยาวชน แต่ละระดับอายุนะครับที่เรามี การประกวดร่วมกันเนี่ยนะครับ ก็อยากให้ส่งผลงานเข้ามาร่วมประกวดนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศนะครับ ก็อยากให้น้องๆทุกคนเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยกันครับ